ความดำริของคนพาล พระพุทธภาษิต ภิกษุพาลย่อมปรารถนาความยกย่องอันไม่มีในตน ปรารถนาให้มีบริวารแวดล้อม คือความเป็นใหญ่ในหมู่ภิกษุ ปรารถนาความเป็นใหญ่ยิ่งในอาวาส และการบูชานับถือในตระกูลอื่น ภิกษุพาลชอบดำริว่า ขอให้คฤหัสถ์และบรรพชิตทั้งสองพวก จงเข้าใจว่าสิ่งต่างๆที่ทำเสร็จแล้วนั้นเพราะอาศัยเราผู้เดียว กิจต่างๆน้อยใหญ่จงขึ้นอยู่กับเราอยู่ในอำนาจของเรา ด้วยอาการอย่างนี้ความ ริษยาและมานะย่อมเจริญขึ้น อธิบายความ พระอรรถกถาจารย์อธิบายไว้ดังนี้ พระพาลปรารถนาความสรรเสริญอันไม่มีอยู่จริงในตน คือต้องการให้เขายกย่องแม้ซึ่งคุณธรรมอันตนไม่มีอยู่ เช่นเป็นผู้ไม่มีศรัทธาไม่มีศีลสดับตรับฟังน้อยไม่สงัดชอบพลุกพล่านเกียจคร้านมีสติไม่มั่นคงใจไม่มั่นคงมีปัญญาทราม มิได้เป็นขีณาสพ แต่ปรารถนาให้เขายกย่องตนว่า เป็นผู้มีศรัทธามีศีลเป็นผู้หูสูตรเป็นผู้สงัดปรารภความเพียรมีสติมั่นคงมีจิตมั่นคงมีปัญญาเป็น พระขีณาสพ พระพาล มีความอยากจัดว่าไฉนหนอภิกษุในวิหารทั้งสิ้นพึงแวดล้อมเรา ถามปัญหาเรา พระพาลปรารถนาความเป็นใหญ่ในอาวาสจัดเสนาสนะดีๆสำหรับตนและพรรคพวกของตน จัดเสนาสนะไม่ดีให้แก่ภิกษุอื่นอันไม่ใช่พวกตนมีภิกษุอาคันตุกะเป็นต้น พระพาลไม่ปรารถนาไม่ต้องการการบูชาด้วยปัจจัยสี่ ในสกุลแห่งมารดาบิดาของตนและในสกุลแห่งญาติของตน แต่ปรารถนาการบูชาในสกุลแห่งชนเหล่าอื่น และปรารถนาให้ให้เขาให้แก่ตนเพียงผู้เดียวอย่าให้แก่ภิกษุอื่น พระพาลมีความดำริว่าขอให้คฤหัสถ์และบรรพชิตจงเข้าใจว่า กิจต่างๆในอาวาสย่อมสำเร็จเพราะอาศัยเราผู้เดียว และมีความต้องการอำนาจใหญ่ ต้องการให้บรรพชิตและคฤหัสถ์ทั้งปวงอยู่ในอำนาจของตนเห็นตนผู้เดียวมีความสำคัญในกิจต่างๆด้วยประการดังกล่าวมานี้ ความริษยาและมานะย่อมเจริญเติบโตขึ้นแก่พระพาลนั้น ตัณหาความทยานอยากก็เจริญเติบโตขึ้น ส่วนวิปัสสนามรรคและผลไม่เจริญขึ้นเลยมีแต่เสื่อม คำอธิบายของพระอรรถกถาจารย์นับว่าแจ่มแจ้งพอแล้ว จึงไม่ต้องมีคำอธิบายอะไรเพิ่มเติมอีก พระพุทธภาษิตนี้ พระศาสดาตรัสที่เชตวนารามเมืองสาวัตถี ทรงปรารภพระสุธรรมเถระมีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องเกิดขึ้นในมัชฌิกาสันทนครจบที่เมืองสาวัตถี จิตตคหบดีชาวเมืองมัชฌิกาสันเห็นพระมหานาม หนึ่งในบรรดาภิกษุปัญจวัคคีย์ แล้วเกิดเลื่อมใสในอิริยาบถของท่าน จึงรับบาตรนิมนต์เข้าไปฉันในเรือนของตน สดับธรรมกถาแล้วบรรลุโสดาปัตติผล เป็นผู้มีศรัทธามั่นคง หลั่ง น้ำในมือของพระเถระถวายอุทยานชื่อ อัมพา ตะกวันให้เป็นสังฆาราม จิตตคหบดีได้สร้างวิหารใหญ่ วิหารหมายถึงที่อยู่ของพระ ในอุทยานไว้ต้อนรับสงฆ์ซึ่งมาจากสี่ทิศครั้งนั้นพระสุธรรมเถระเป็นเจ้าอาวาส ในมัชฌิกาสันนั้น การต่อมา พระอัครสาวกทั้งสองได้สดับคุณกถาพรรณนาความดีของจิตตคหบดีแล้ว ปรารถนาจะสงเคราะห์คหบดีนั้น จึงไปสู่มัชฌิกาสัน คหบดีทราบการมาของพระอัครสาวกแล้วไปต้อนรับในระยะทางครึ่งโยชน์ ให้พระอัครสาวกพักณวิหารของตน ที่อัมพาตกะวันทำอาคันตุกวัตรทุกอย่างแล้วอ้อนวอนขอฟังธรรมกถา พระสารีบุตรกล่าวว่าอาตมาภาพทั้งสองเหน็ดเหนื่อยเพราะมาจากทางไกล ขอท่านจงฟังเพียงเล็กน้อยเถิด ดังนี้แล้วกล่าวธรรมกถาเพียงเล็กน้อย คหบดีฟังแล้วบรรลุอนาคามิผล เขาอาราธนาพระเถระทั้งสองให้ฉันในเรือนของตนในวันรุ่งขึ้น เมื่อพระเถระทั้งสองรับแล้วจึงไปนิมนต์พระสุธรรมเถระเจ้าอาวาส พระสุธรรม โกรธว่ามานิมนต์ตนภายหลังจึงไม่ยอมรับนิมนต์ แม้อุบาสกจะนิมนต์ครั้งแล้วครั้งเล่าก็ปฏิเสธเสีย อุบาสกกล่าวว่าท่านจักปรากฏด้วยกรรมของท่านเองดังนี้แล้วหลีกไป ในวันรุ่งขึ้นคหบดีจัดทานใหญ่ในเรือนตน เวลาใกล้รุ่งพระสุธรรมคิดว่า คหบดีจักจัดสักการะอย่างไรหนอ เพื่อพระอัครสาวกทั้งสองเราจักไปดู ได้ถือบาตรและจีวรไปยังเรือนของคหบดีตั้งแต่เช้าตรู่ คหบดีนิมนต์ให้นั่งก็ไม่นั่งบอกว่าจะเที่ยวบิณฑบาตฉัน แล้วตรวจดูสักการะไทยธรรม ใครจะเสียสีถึงชาติตระกูลของคหบดีจึงกล่าวว่า คหบดีสักการะไทยธรรมของท่านนั้นล้นเหลือยังขาดอยู่อย่างเดียวเท่านั้น อะไรเล่าพระคุณเจ้า ขนมแดกงาคหบดี จิตตคหบดีฟังแล้วรู้ว่า พระสุธรรมกระทบตนในเรื่องชาติตระกูลจึงกล่าวว่า พระสุธรรมนั้นเป็นผู้กล้าเพียงดังกาไม่มีมัญญาตและสมบัติผู้ดี พระสุธรรมโกรธบอกคืนอาวาสแล้วหลีกไปคือไม่ยอมรับเป็นเจ้าอาวาสในอารามที่จิตตคหบดีสร้าง พระสุธรรมไปเฝ้าพระศาสดากราบทูลเรื่องราวทั้งปวงให้ทรงทราบ พระพุทธองค์ตรัสว่า จิตตคหบดีเป็นผู้มีศรัทธาเลื่อมใสเหตุไรเธอจึงด่าเขาด้วยคำเลว ทรงปรับโทษพระสุธรรมนั้น รับสั่งให้สงฆ์ลงปฏิสารานิยกรรมแก่เธอ คือทำให้ระลึกถึงความผิดของตนแล้วให้กลับไปขอโทษจิตตคหบดี แต่คหบดีไม่ยอมยกโทษให้จึงเก้อเขินกลับมาสู่สำนักของพระศาสดาอีก พระพุทธองค์ทรงทราบเหมือนกันว่าคหบดีจะไม่ยกโทษให้ แต่ทรงประสงค์จะทำลายความกระด้างเพราะมานะของพระสุธรรมจึงรับสั่งให้กลับไปอีก พระสุธรรมต้องเดินทางอีกสามโยชน์ พระศาสดาไม่ได้ตรัสบอกอุบายที่จะให้คหบดียกโทษให้ เมื่อพระสุธรรมกลับมาในครั้งหลัง ทรงทราบว่าทิฏฐิมานะของพระสุธรรมสิ้นแล้ว จึงทรงมอบภิกษุอนุทูต รูปหนึ่ง อนุทูตคือตัวแทนเจรจาความเพื่อให้ตกลงกันได้ ให้ไปกับพระสุธรรม และตรัสสอนพระสุธรรมด้วยพระพุทธพจน์ว่า สมณะไม่ควรมีมานะและความริษยาว่า วิหารของเรา อุบาสกอุบาสิกาของเรา เมื่อทำดังนี้กิเลสย่อมเจริญขึ้นเป็นต้น และได้ตรัสพระคาถาซึ่งได้ยกขึ้นกล่าวแต่เบื้องต้นนั้นแล้ว พระสุธรรมฟังพระโอวาทแห่งพระศาสดาแล้วถวายบังคม ลุกจากอาสนะกระทำประทักษิณแล้วไปหาจิตตคหบดีกับภิกษุอนุทูตนั้น ปลงอาบัติต่อหน้าของจิตตคหบดีขอให้อุบาสกยกโทษให้ อุบาสกยกโทษให้และกล่าวว่า หากโทษของเขามีอยู่ก็ขอให้พระสุธรรมยกโทษให้ด้วย เรื่องก็สงบลง พระสุธรรมนั้นปฏิบัติตามพระโอวาทที่พระศาสดาประทานแล้ว ล่วงไปเพียงสองสามวันเท่านั้นก็ได้บรรลุพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทา ฝ่ายจิตตคหบดีคิดว่า เราได้บรรลุโสดาปัตติผลและอนาคามิผลโดยที่ไม่ได้เคยเฝ้าพระศาสดาเลย เราควรไปเฝ้าพระศาสดาดังนี้แล้ว เตรียมของเป็นอันมากพร้อมด้วยอุบาสกบริวารห้าร้อย อุบาสิกาห้าร้อย และมีภิกษุภิกษุณีเพศละห้าร้อยขออาศัยไปด้วย ไปเฝ้าพระศาสดาณเชตวันมหาวิหาร พระศาสดาตรัสกับพระอานนท์ว่า เมื่อจิตตคหบดีมาไหว้เราวันนี้ จักมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น คือจะมีฝนดอกไม้ห้าสีตกลง ด้วยอานุภาพบุญของอุบาสกนั้น มหาชนได้ทราบข่าวนั้นจึงพากันมาคอยดูอยู่เป็นอันมากแน่นขนาดทั้งสองข้างทาง คนทั้งหลายได้นำบรรณาการมาเพื่อคหบดีนั้น ขณะที่เข้าเฝ้าพระศาสดาฝนดอกไม้ห้าสีก็ตกลง เสียงชโยโห่ร้องกึกก้องไปทั่วบริเวณนั้น คหบดีอยู่ในสำนักพระศาสดาเดือนหนึ่งได้เลี้ยงภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข มีคนนำของมาช่วยมากมายจนของที่จิตตคหบดีเตรียมมาสำหรับเลี้ยงพระหนึ่งเดือนนั้นเหลือ และได้ถวายไว้ที่วัดเชตวันทั้งหมด พระอานนท์ทูลถามพระศาสดาว่า จิตตคหบดีมีบริวารมากมีคนเคารพนับถือและยกย่องมาก มีสักการะมากเฉพาะเมื่อมาเฝ้าพระองค์เท่านั้นหรือ หรือเมื่อไปที่อื่นก็ได้รับการบูชาสักการะเช่นนี้เหมือนกัน พระศาสดาตรัสตอบว่า ดูก่อนอานนท์ จิตตคหบดีนั้นมาสู่สำนักของเราก็ตามไปที่อื่นๆก็ตามสักการะสัมมานะย่อมเกิดขึ้นในที่นั้น เพราะเขาเป็นผู้มีศรัทธา มีศีลสมบูรณ์มียศและมีโภคะ พระอานนท์ทูลถามถึงปุพกรรมของจิตตคหบดี พระศาสดาตรัสเล่าว่า จิตตคหบดีนี้มีบุญญาธิการและอภินิหารอันได้ทำไว้แล้ว แทบบาทมูลแห่งพระผู้มีพระภาคพระนามว่า ปุทุมุตตระ ท่องเที่ยวไปในเทวดาและมนุษย์เป็นเวลานาน ต่อมาในสมัยพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสป เขาได้เกิดเป็นพรานเนื้อ วันหนึ่งขณะฝนตก เขาถือหอกออกป่าเพื่อล่าเนื้อ ตรวจดูหมู่เนื้ออยู่เห็นภิกษุรูปหนึ่งนั่งคลุมศีรษะอยู่ที่เงื้อมแห่งหนึ่ง มีจิตเลื่อมใสรีบกลับไปยังเรือนให้คนปิ้งเนื้อและหุงข้าวโดยเร็ว เมื่อเห็นภิกษุผู้ถือบิณฑบาตเป็นวัตรรูปอื่นๆอีก ก็รับบาตรนิมนต์ให้นั่งแล้วสั่งคนอื่นให้เลี้ยงดู ส่วนตนรีบเตรียมอาหารคือเนื้อปิ้งและข้าวใส่ตะกร้า แล้วเดินไปเพื่อถวายพระในป่าเก็บดอกไม้ในระหว่างทางไปบูชาด้วย เขาถวายอาหารแล้วอธิษฐานว่า ด้วยอานิสงส์แห่งอาหารและการบูชานี้ ขอบรรณาการจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าและดอกไม้ห้าสี จงมาเกิดมีในที่ที่ข้าพเจ้าไปแล้ว เขาบำเพ็ญกุศลจนตลอดชีวิตเกิดในเทวโลกฝนแห่งดอกไม้ทิพย์ก็เกิดขึ้น เมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ฝนดอกไม้ก็ตกในวันที่เขาเกิดเมื่อมาที่นี้ มาเฝ้าพระศาสดาบรรณาการเกิดขึ้นแก่เขาเป็นอันมาก ฝนแห่งดอกไม้ห้าสีก็ตกลงเพราะผลแห่งกรรมอันเขาทำแล้วในกาลนั้น